เป็นยังไงกันบ้างครับ สีน้ำเปลี่ยนแปลงไปหรือยัง สวัสดีครับผม วันนี้เราจะ มาลองเปลี่ยนสีน้ำนะครับ นี่คือสีสระครับ สีสระน้ำของผมปกตินะครับจะเป็นสีเหลืองๆขุ่นๆนะครับ มันดูแล้วมันก็เหมือนน้ำปกติทั่วไปนะครับ สงสัยปลาน่าจะแน่นไปหน่อยครับมันเลยขุ่นเลย ให้ดูนะครับด้านล่างนะด้านล่าง ตรงนั้นเดี๋ยวเอาไว้ทำที่นอนนะฮะ ปลากระโดดออกบ่อนะฮะ พอดีว่าเจอปลากระโดดออกบ่อนะฮะ โอ้โหแรงดีจริงเลยปลาสระนี้ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับกับน้ำสีเดิมนะครับ แล้วก็ เราจะมาเปลี่ยนสีน้ำด้วยบลูซีนะฮะบลูซี เห็นไหมบลูซีนะฮะ โอ้โหแสงแรงเกิน เขาบอกว่าเป็นฟู้ดเกรดครับเหมาะกับสัตว์น้ำทุกชนิดนะครับไม่มีพิษภัยต่อสัตว์เอาง่ายๆก็เป็นมิตรต่อธรรมชาติทำให้สระสีขุ่นเหลืองกลายเป็นดังน้ำทะเลธรรมชาติได้ในพริบตา วิธีใช้ก็อยู่ด้านหลังนะครับเขาบอกว่าเป็นพรีเมียมคุณภาพนะครับผม ราคาที่ผมได้มาก็ตกอยู่ประมาณ250ครับรวมค่าส่งก็ตีเป็น280นะ ก็ คุณสมบัติของเขานะครับซองนี้ซองเดียว สามารถใช้ได้กับน้ำ400 ตันครับ เท่ากับประมาณ 400,000 ลิตรอ่ะโอ้โหเยอะไปไหมเนี่ย เอาเป็นว่าเรามา ทำกันเลยดีกว่านะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว ใจร้อน เฮ้ย หน้ามันแห้งหน่อยนะ ก่อนอื่นเราก็ฉีกถุงมาก่อนเลยนะโอ้ถุงมันพรีเมียมเกินนะครับ ฉีกถุงไปก่อนเลยเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างเปิดมาดู นี่มี2ซิปอยู่ด้านในอีกนะ ดึงออกมา แต่ไม่มีถุงมือแถมนะ ไม่มีถุงมือแถม ก็หาถุงก่อนแล้วกัน คลุมมือไปหน่อย แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรอีกแล้วครับในซอง หมดแล้ว เอาเป็นว่านะครับไม่มีถุงมือก็เอาถุงเปล่าไปก่อนนะใช้แทนไปก่อน เอา ดูข้างในกันดิเป็นผงยังไง แต่ว่าผมจะใช้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่า สระผมก็คงไม่ถึง 400,000 ลิตรหรอกครับน้ำก็ใส่ไปพอประมาณครับ นิดๆหน่อยๆ 1 ช้อนโต๊ะพอประมาณ อีกหน่อยอ่ะลองอีกหน่อย ใส่ปุ๊บเข้มปั๊บเลยนะครับ คนครับทีนี้ หาไม้ไม่ได้ก็มือคนแล้วกัน มือคนไปก่อนนะ ฝ่ามดตา โล เหมือนผงขามจะได้จะนั่นแหละ คือ ฮะว่า เพื่อนมือเลย ไปครับ โหได้ปลาเหมาะ ปลากระโดดออกจากสระนะฮะ เดี๋ยวผมต้องเอาลงน้ำก่อนนะ สักครู่นะฮะ วิธีคิดนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ กว้างคูณยาวคูณลึกนะครับ เท่ากับเท่าไหร่เอามาคูณอีก 1,000 นะครับ ก็จะได้ปริมาณลิตรออกมานะครับ ของผมนะครับสระผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 56,000 ลิตรนะ ก็โอ้โห 400,000 น่ะ คุณคิดดูดิ <laughs> ซองหนึ่ง 400,000 น่ะ ผมใช้ได้นิดเดียวอ่ะ ใช้ต่อได้อีกนะครับ เก็บไว้ก่อน แล้วก็มาดูว่าสีน้ำเรามันจะเปลี่ยนไปไวขนาดไหนนะครับ ไปดูกัน คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ใส่เสียงเพลงไปนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ได้ยินเสียงธรรมชาติแถวบ้านผมมากกว่า นะครับ เสียงธรรมชาติ เสียง นก เสียงปลา เสียงอะไรหลายๆอย่างนะครับ แนะนำก่อนใช้งานนะฮะ ใส่ถุงมือด้วยนะ เดี๋ยวมือเปื้อน เปื้อนหมดเลย เปลี่ยนมุมมองดูนะฮะ นี่คือมุมด้านบนนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ สีน้ำเปลี่ยนแปลงไปหรือยัง สวยไหมครับคุณต้า
ยอด
ฝากร้านไหมครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมไปอุดหนุนปลาด้วยนะครับ ชื่อร้านอะไรนะครับ
ปลาเผานะ ปลาเผาหมูโอ่ง
ปลาเผาหมูโบงนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ วันนี้ให้ดูน้ำไปก่อนนะ เดี๋ยวปลาไว้ดูทีหลังนะครับ
พอเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายรูปออกมาก็จะสวยได้ประมาณนี้เลยนะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับปลาหมันเจี๊ยบครับ ร้านสปะอย่าง อยากกินอะไรสั่งได้นึกไม่ออกบอกพ่อครัว ลูกคุยส้นตีนก็มีครับ <laughs> ขอบคุณครับ